ขณะนี้ก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าผู้กระทำเป็นใคร แต่อย่างไรก็ตามก็มีความคืบหน้ามาโดยตลอดนะครับ
อ้าว
ได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมทั้งเจ้าที่รัฐที่ดูแลความปลอดภัยตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
อุ้ยระเบิด
ร่วมกับประชาชนอาสาสมัคร ต้องช่วยกันนะครับ แล้วก็ดูแลเรื่องความปลอดภัยให้มากกว่านี้ เพราะว่ามีผลกระทบกับการท่องเที่ยวในประเทศและในท้องถิ่นด้วยนะครับ ความคืบหน้าทางด้านเศรษฐกิจที่สำคัญ ได้แก่การส่งเสริมการ
อะ
หายไปไหนละ
ลงทุนและการตลาด การดำเนินการด้านเศรษฐกิจนั้นแบ่งเป็นสามระยะ
เจ็กโนด โอ้ย
ได้แก่ระยะเร่งด่วนต้องดำเนินการโดยทันที
โป้งจอด
ระยะต่อไปต้องแก้ไขปัญหาพื้นฐานที่ค้างคาอยู่เป็นจำนวนมาก
เป็นไปได้ไง แต่มันเป็นไปแล้ว
และระยะยาวต้องวางรากฐานเพื่อการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องและเข้มแข็ง
อันนี้เล่นใหม่ใช่ไหม
ในขณะนี้ได้กระตุ้นการลงทุนด้วยการเร่งพิจารณาโครงการลงทุนที่มีประสิทธิภาพ
ไปเฮงจอด
ที่นักลงทุนยื่นขออนุมัติส่งเสริมการลงทุนไว้แล้วให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
เฮดช็อต
โดยสถิติการยื่นขอรับส่งเสริมการลงทุนของ บี โอ ไอ ในช่วง แปด เดือนของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดตั้งแต่มกราคมถึงสิงหาคม
โอ้มันต้องรออนุมัติ ช่วยช่วยลงทุนจากรัฐอีกนี่หว่าเนี่ย
มีโครงการยื่นขอรับการส่งเสริมการลงทุนทั้งสิ้น แปดร้อยแปดสิบหกโครงการ
แม่มึงเนี่ย
เงินลงทุนรวมทั้งสิ้นสี่แสนสี่หมื่นหกพัน
มันไม่มันไม่ใช่ว่ามันจะซื้อได้เลยนะเนี่ยที่เนี่ย
ห้าร้อย ล้านบาทนะครับ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วง เจ็ด เดือนก่อนหน้านี้อย่างเห็นได้ชัด
อู้หู
อย่างไรก็ตามพบว่าสถิติคำขอรับการส่งเสริมในช่วง แปด เดือนแรกของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เฮดช็อต
นั้นเป็นโครงการใหม่ที่ยังไม่เคยลงทุนในประเทศไทยจำนวน สี่ร้อยห้าสิบแปด โครงการ หรือร้อยละเก้าจุดสอง
ป้า
อืม
ของจำนวนคำขอทั้งหมด ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนรายใหม่
อุ้ย นี่นี่นี่เอาไว้เอาไว้เอาไว้
เริ่มมีความมั่นใจเข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้นนะครับ
พับนอกพับนอก ป้าป้า
ด้านการปรับปรุงการให้
อืม
อย่างนี้ล่ะ
บริการของรัฐแก่ประชาชน
แล้วดูดินี่มอง
จากนโยบายของคสช.และรัฐบาลในปัจจุบัน
ป้ามองด้วยหางตา เชื่อ
ในด้านการพัฒนาปรับปรุงการให้บริการของประชาชน
มานัด
มาดูข่าว
ส่วนราชการต่างๆในลักษณะ One Stop Service
เออ คนเรามันก็อย่างเงี้ยแหละ
มีคำแนะนำ
เชื่อ
ให้ความรู้
มันก็อย่างนี้กันทั้งนั้นแหละเอิญ
อำนวยความสะดวกแก่ประชาชน
วันไหนป้าแต่งตัวหนูจะบอกว่าป้าไม่หล่อ
โดยมีทางศูนย์ดำรงธรรม จัดตั้งโดยกระทรวงมหาดไทยได้รับการ
เจ็กโนด
ทำให้ความมั่นใจหายไป
สนับสนุนจากกระทรวงต่างๆส่วนราชการต่างๆเป็นอย่างดี
อยู่ไหนเอ่ยเจ็กโนดทำไมเจ็กโนดเก่งสไนจังนะ
ทำให้เกิดเป็น รูปธรรมในหลายจังหวัดหลายอำเภอ ต้องขอชื่นชมเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับขอบคุณมากๆ
อุ้ย ห่วย
อย่างไรก็ตามการให้การบริการประชาชนนั้นจะต้องพัฒนาต่อไปให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ทีนี่
ทราบว่ากระทรวงมหาดไทยได้กำหนด จะทำโครงการฝึกอบรมเพิ่มทักษะเจ้าหน้าที่ในการบันทึกข้อมูลการร้องทุกข์ผ่านระบบสารสนเทศและเจ้าหน้าที่ call center สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ในการให้บริการประชาชนของศูนย์ดำรงธรรม
โอ้ย
ณ ศูนย์ฝึกอบรมบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ฝึกอบรมให้แก่เจ้าหน้าที่ของศูนย์ดำรงธรรม
ไม่รู้จะเปลี่ยนปืนไหนแล้ววะ
ทั้งในส่วนกลาง
ระเบิดดิ
โคราชจำนวน สองร้อยคน
เดี๋ยวปืนไหนจริงด้วยก็ยิงตายเหมือนกัน
ก็คาดว่าศูนย์ดำรงธรรมนั้นจะสามารถช่วยเหลือและบริการ
บอกแล้วปืนกาก
กะจริง
ประชาชนได้อย่างรวดเร็วและมี
ปืนไม่กาปืนตั้งแต่สองพันสิบสามมันไม่เกินหรอกนะ
ด้วยความพึงพอใจของประชาชนนะครับ ด้านการแก้ไขปัญหาแรงงานต่างด้าว
เป้ง
อย่า
ตามที่คสชได้จัดระเบียบในระยะแรกไว้แล้วนั้นตั้งแต่วันที่
พูด
ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมา
เป้ง
โนอากลัวด้วยเหรอ
สรุป ยอดรวมการจดทะเบียนแรงงานต่างด้าว
เฮ้ยเว้ย
กลัวด้วยหรือ
ปัจจุบัน รวมจดทะเบียน
เฮ้ยโอ้
เฮ้ยมาทางไหนมาทางไหน
ทั้งสิ้น หนึ่งล้าน
โอวันฮะ
แปดหมื่นแปดพันสามร้อยหกคนนะครับแรงงานเป็นแรงงานต่างด้าว
ในห้องอ่ะ
หนึ่งล้านสองหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบหกคน
โอวันไปนอนเปล่าวะ
ผู้ติดตาม หกหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบหกคน
เวลาแล้ว Good night หวานน่ะ
จำนวนนายจ้างสองแสนหกพันหกร้อยเจ็ดสิบแปด
Sweet dream
ราย สำหรับจังหวัดที่มีการจดทะเบียน
ราตรีสวัสดิ์ เจ้าอาน
แรงงานต่างด้าวมากที่สุดสามอันดับได้แก่กรุงเทพมหานคร
อ้าวเจ้าอานมาราตรีสวัสดิ์นี่หว่า
สองแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเก้า คน
เจ้าเจ้าอาน
ชลบุรีเจ็ดหมื่นหกพันสามร้อยสามสิบ
ฝันอ่าน
คน
โอ้
และสมุทรสาคร
หวันอ่าน
เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า
อาร์ค
คน
อย่าคิดว่าจะสู้อาร์ค
หวานอานอะ ราตรีสวัสดิ์
สำหรับ
สองพันสิบสาม
กับฟานอานเนี่ยเด็ก
กิจการที่จดทะเบียนแรงงานต่างด้าวมากที่สุดสามอันดับได้แก่กิจการ
คือ
เจงโน
ก่อสร้าง
คือสวัสดีตอน
อย่าคิดจะสู้
หนึ่งแสนห้า
เที่ยง
อาร์ค
หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสี่ คน เกษตรและปศุสัตว์สองแสนเก้าพันยี่สิบสี่
มันไม่ใช่ปัญหาที่จะสู้กับเจงโน
คน
เล็ง
และการให้บริการต่างๆ หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คนนะครับ
โอ้ยอย่า
ดูเรายิงตั้งหลายนัด
ด้านกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมที่สำคัญ
headshot
ไอ้เจ๋งโดนแค่ช็อตเดียวอะยิงอะ
กตงได้จัดตั้งศูนย์ประสาน
อืม
ตายไอ้โนอายิงตั้งหลายช็อต
งาน ธุรกรรมทางด้านการเงิน
โนอามันรัวอย่างเดียวอ่ะ
เพื่อเป็นการลดภาระและเพิ่มความรวดเร็วในการจัดส่งข้อมูล
โนอาไม่ได้ใช้สไนเหมือนเขาอะ
นี่ไงใช้แล้วเนี่ยสไนด์
การทำธุรกรรมทางการเงินของสถาบันการเงินให้แก่ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
เจงโน
รวมทั้ง
เจงโนเล่นปืนอะไรมัน
ขอให้ทาง
อ๋อ
ต้องเล็งตาย
ธนาคาร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาคมธนาคารไทยกรุณาให้ความร่วมมือด้วยนะครับในการจัดทำหรือจัดส่ง
อยู่ไหนอยู่ไหน
อุ้ย
ข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการทำ
อุ้ย ตลบหลัง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บ
ธุรกรรม หากได้รับการร้องขอตามกฎหมายไปนะครับ
อุ้ย
Help me
ทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ในการป้องกันและ
เฮลวี
เป้ง
ปราบปราม
เห็นแล้ว
การกระทำความผิดเกี่ยวกับการฟอกเงินความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดและความผิดเกี่ยวกับการทุจริตโดยกระทรวง
เฮ้ย
โนอาเล็ง
ยุติธรรม
ไม่ได้โดนเลย
จะดำเนินการปรับปรุงกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินให้
Headshot
<laughs>
สอดคล้องกับมาตรการ ทางสากลนะครับให้เป็น
เป้ง
จึงโดนชิงซ้ายชิงขวาชิงซ้ายชิงขวา
มาตรฐาน การปรับ กฎหมายว่าด้วยการสืบพยานหลักฐานทางการเงินและทางบัญชีให้เกิดความรวดเร็วต่อการสืบสวนค้นหาผู้
จน headshot
ตอนนี้รอดไหมหนูอ่ะ
กระทำความผิด ของหน่วยงานที่มีหน้าที่บังคับใช้กฎหมาย
หรือที่สิบสี่แปลว่าหนูจะรอดไหมล่ะ
ในคดีที่มีความซับซ้อน
เอ้าหนูก็ย่องไปข้างหลังดิ
ทางเศรษฐกิจยาเสพติดการทุจริตคอร์รัปชัน
โนอาไม่ฉลาดเองอ่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นหน้าที่หลักของคสชและรัฐบาลนะครับ
ตกตึกตายก่อนละมั้งเนี่ย
สำหรับการทำงานของรัฐบาลและคสชในระยะต่อไปนั้น
มีแผนที่บอก
กระโดดเข้าสิ
มีความสำคัญมากนะครับกับประเทศของเราทั้งในด้านการบริหารราชการแผ่นดินการปฏิรูปการปรองดองสมานฉันท์ตามที่ผมได้เคยกล่าวไปแล้วหลายๆครั้ง
เดี๋ยวเขาก็เห็นหมด ปุ๊
สิ่งที่เราคาดหวังไว้สำคัญสำคัญก็ได้แก่
โห
มันไม่ปูเป้ง
การลดความขัดแย้งอย่างยั่งยืนการสร้างความรักใคร่สามัคคีของคนในชาติ
หนูจะย่องไปข้างหลังได้ไหม
การขจัดการทุจริตคอร์รัปชันในทุกมิติการปฏิรูปให้เกิดผลยั่งยืนในทุกด้าน
อยู่ไหนอยู่ไหน
การทำตามความคาดหวัง
โอ้ย โดนเสียทีแล้วโดนเสียที
ชาติที่เกิด
หันข้างไง
สรรค่านิยมของชาติ
ทางไหนวะเนี่ย
การปลูกฝังและสร้างความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
หนูซุ่มสิลูก เป็น sniper ต้องซุ่ม
การยกระดับรายได้ของคนทุกกลุ่มทุกฝ่ายให้เท่าเทียมและ
หามุมเหมาะๆเออดูซ้ายดูขวาให้ดี
อือหือเอาโซโล่เลย
เป็นธรรม การมีคุณภาพชีวิตที่เท่าเทียม
ว่างๆก็ส่องนะ
ด้วยหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การเพิ่มความสัมพันธ์อันดีกับประเทศเพื่อนบ้านและประชาคมโลก
ซูมดีๆนะ
ยังจะโผล่หัวอีก
ด้วยความ ไว้วางใจซึ่งกันและกัน ลดความหวาดระแวงกังวลกันในทุกมิติด้วยความโปร่งใสและเป็นธรรมนะครับ
ไวหน่อยไวหน่อยเจ็กโนดเขากำลังลนแล้วน่ะ
ลน
การสร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันระหว่าง
ลนละลนละ
ลนละ
รัฐ เอกชนประชาสังคมประชาชน
รู้สึกจะตายสองสองตาที
โดยมีข้าราชการ
เจ็ดแล้ว
ฮะ
เป็นผู้
เจ็ดว่าตาย
เจ็ดแล้ว
ให้การ
เจ็ด
ใครนำละ
สนับสนุนผู้ขับเคลื่อน
หนู
เป็นข้าราชการที่ดีของ
โนอานำเจ็ดแล้ว
เจ็ดต่อ
ของหนู
พระบาทสมเด็จ
สี่อะ
แดง
พระเจ้าอยู่หัว จะต้องให้การบริการอย่างเต็มประสิทธิภาพ
เจ็ดต่อสี่อะ
วัน
โอ้เจ็กโนดเขาอ่อยให้เดี๋ยวก็รู้
นะครับ การขับเคลื่อนประเทศชาติในทุกมิตินั้น
หลอน
เจ็กโนดยศสองขีดหนูยศวีสองจุด
ทั้งสามเสาหลัก จะต้องมีความเข้มแข็งทัดเทียมนานา
ใครใหญ่กว่า
หนูใหญ่กว่า
อารยประเทศนะครับเรามีทั้งวิกฤตและ
อันนะ
โอ้ยแล้วเจ๋งก็เขา
โอกาส
เขาอาจจะเพิ่งเล่นก็ได้
กากมาเล่นด้วย
เขาเอาตัวกากมาล่อหนูก่อน
เป็นห่วงแล้วก็คู่แข่งขันทางการค้าด้วยนะครับต้องต้องเร่งรัดในเรื่องนี้
รหัสจริงอยู่ไหนล่ะ
การเพิ่มขีดความสามารถของประเทศในการแข่งขันด้านเกษตรกรรมอุตสาหกรรม
เจ็กว่าจะบอกรหัสใหม่มาเปล่า ไปไหนวะ
การส่งเสริมเศรษฐกิจ
เก่งโนดเลือกด่านอะไรอ่ะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเขาซุ่มแล้วเขาซุ่มแล้ว
และอาหารนอก
เก่งโนดเลือกด่านอะไร
สำหรับการแก้ปัญหาที่มีความ
หนูเสร็จแล้ว
ให้อ่ะ
ขัดแย้งปัญหามากมายนะครับ
เพราะเป็นด่านที่หนูไม่ถนัด
รวมทั้งในเรื่องของการบุกรุก
เฮ้ย
เขตป่าไม้ อุทยานราชพัสดุ
เห็นยัง
จะต้องมีการบูรณาการการทาง
นี่ไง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 
โอ้ยปืนกล
กฎหมาย กติกา ปรับ
แหมเล่นอยู่แค่ตัวเดียวกันอยู่ข้างบนแล้วก็
โอ้ยเอาปืนอะไรไปใส่เขาน่ะ
เป็นธรรม
ดีอะ
แก้ปัญหา
ปืนพก
นั่นนนยิงขึ้นไปนู่นแล้ว
ประชาชนที่ไม่มีที่ทำกินให้ได้โดยเร็วนะครับ
ให้ใช้มีด
มี
เรื่องการใช้สื่อต่างๆเรื่องนี้
ซุบซุบซุบ
เจ๋งโนด
เออหรือไม่ก็ระเบิดหย่อนไว้ก่อน
สำคัญนะครับเพราะว่าสื่อมวลชนบางฉบับหรือบางสำนักก็ยัง
อยู่ไหน เห็นแล้วเหรอ
ยังมีการปรับปรุงน้อยนะครับยังคงมีการเขียนให้ร้ายกัน
หนูปาไปทั่วๆแหละ
ขว้างมั่วไง
นะครับ
โอ้ยเขาก็เห็นวิถีระเบิดเลยนู่น
ขอให้ย้อนกลับไปดูที่ผ่านมานั้นว่าอะไรที่จะเป็นส่วนสำคัญ
เออ
โดนนะโดน
ที่ทำให้เกิดความขัดแย้ง
ระเบิดนำดิ
ไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์โทรทัศน์
ชีวิตไม่ลดเลย
ดาวเทียมเคเบิล โซเชียลมีเดีย
ไม่โดนเลย
ไม่โดนมาสักนัดเลย
สื่อชุมชน บางบางช่องบางคนบางท่านก็อ้างว่าเพื่อด้วยความรักชาติด้วยความเป็นธรรมเพื่อ
เจ๋งโดนตัวเต็มเต็ม
เทคโนโลแก๊ส
ประชาธิปไตยหรืออะไรก็ตามนะครับ
เจนรถวิ่งมารับกระสุนโดยเฉพาะเลย
หากมันมีเหตุการณ์
อย่า
เมื่อกี้
มีการเกิดขึ้นอีกมีความขัดแย้งเกิด
ให้เจ็กใช้พลังนะ
กำลังอะไรเนี่ย
ขึ้นเรายุ่งไม่ได้ ท่านก็ต้องร่วมกับเราในการ
เทพทอเหรอ
เฮ้ย
รับ
อุ้ย
มาแล้วโดนแล้ว
ผิดชอบด้วย เพราะว่ามันเป็นสาเหตุ
โดนแล้ว
อี
ในความขัดแย้งต่อไป เพื่อกล่าวอ้างข้อมูลเท็จ
หนาหนูเจ๋งโดนตายอีกแล้ว
ต้องขอร้องกันนะครับ
ตายไหม
ไม่
ตาย
กรุณาอย่าให้
ตาย
โอ้ยไม่ตายเหรอ
ละเมิด บังคับใช้กฎหมายกัน
นี่แน่ตายของจริง
หนูตาย
มีความเดือดร้อนไปทั้งพนักงานของสำนัก
หนูตายเอง
โอ้แปดต่อหก
พิมพ์ สถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆก็ที่ผ่านมาก็ก็เดือดร้อนกันไปหมดนะครับ ในกรณีที่ท่านทำผิดกติกาที่ตกลงกันไว้นะครับ
ทำไม
กับหน่วยงานที่ควบคุมอยู่ในปัจจุบัน
สู้ไหม
ขอเรียนว่าการที่สื่อต่างๆ
ชื่อ
บางสื่อนั้น
โบ
มีการกล่าวให้ร้ายเนี่ย มันจะบิดเบือนนะครับ ข้อเท็จจริงบางอย่างก็เป็นเรื่องเล็กน้อย
เออมาแล้ว
บางอย่างก็ขยายความไปโดยไม่มีข้อเท็จจริงที่สมบูรณ์
ระเบิดนี้ไม่ใช้เลย
บางอย่างยังไม่มีการ
โดนละหนูโดนละหนูโดนละ
ดำเนินคดีหรือตัดสินในกระบวนการยุติธรรมนะครับ หากไม่ได้กลั่นกรองแล้วออกไปเนี่ย มันทำให้คนนี่เข้าใจผิดนะครับ ทำให้ผู้ที่ถูกกล่าวอ้างหรือกล่าวหานั้นเสียหายนะครับ
อยู่ไหนวะ
ยังไม่จบขั้นตอน ก็ขอให้ใจเย็นรอเวลารอกระบวนการยุติธรรม
ข้างหลัง
ไม่โดนแล้วเนี่ย
ที่ทำให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับพวกเราทั้งรัฐบาล
ยิงไปมั่วทั่ว เก่งว่าจะมาโทษนะ
ก็ยังไม่ได้หวั่นไหวอะไรนะครับเพียงแต่บางครั้ง
เหลือเท่าไหร่
หนูเหลือยี่สิบเจ็ด
ก็รำคาญใจเหมือนกันเพราะทำให้เราคิดอะไรไม่ออกนะครับว่าจะทำอะไรให้กับประชาชนได้มันก็ติด
เฟิร์นโอจะให้ดูเสื้อสองตัวมันเข้ากันไหม ตัวนี้นะ
ห่วย
ติดขัดไปทั้งหมดนะ พอจะเริ่มทำเริ่มคิดมันก็ติดแล้วนะครับ ก็ฟังซะก่อนว่าเขาไปถึงไหนยังไงนะครับเขาจะแก้ปัญหากันอย่างไร
โคตรบ้าเลยตัวเนี้ย
แล้วค่อยไปดูที่ว่ากระบวนการขั้นตอนเหล่านั้นถูกต้องไหมพอใจกันไหม
เจ๋งโนด
ถ้าเริ่มก็ติดหมด
อุ้ย
มันไปไม่ได้
ผลการแข่งขัน
อู้ชนะ
มันจะอยู่เหมือนเก่าเหมือนเดิม
ชนะเออ
เอาหนูยิงได้เหรอ
ปัญหาก็ต้องแก้นะครับ ก็ฝากดูแลกันด้วยนะครับ
ยอยเยอะเจ๋งด้วยไหม
ช่วยกันดูแล